พี่แกชูตอย่างเงี้ย บุ๊บอย่างเงี้ย
ข้อเนี้ยมันถ้าที่ดูคร่าวๆนะ
อ๋อพี่เราตีความอย่างนี้ได้ไหมคำว่า shooting เนี่ยน่าจะเป็นคำว่ายิงใส่ฝั่งตรงข้ามเพราะว่าปกติ
ใช่ใช่
คำว่าดึงเบเนี่ยเขาใช้คำว่า
Lunch
lunge
Launch อืม
เออ
อืม
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแสดงว่าคำว่า shooting คือยิงใส่แล้ว
ก็คือว่า
shooting คือจงใจ
ชูตใส่มือคู่ต่อสู้
อืม
อืม
จงใจชูตใส่ มือคู่ต่อสู้หรือว่า
อ่า
อืม
ร่างกาย launcher นู่นนี่นั่นถ้าชูตเบแล้วไปโดนคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เป็นร่างกายหรืออะไรก็ตามแล้วกรรมการเห็น
อืม
อืม
ว่าจงใจ
อืม
โดนปรับแพ้ได้
แต่ว่าอย่างเงี้ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับตัว player ด้วยนะว่าถ้าสมมติว่าโดนแล้วต้องโวยทันทีด้วยนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืมเพราะว่าอย่างกรณีของญี่ปุ่นล่าสุดอะ
โดน อืม
ไอ้ที่มัน
อ่า
อย่าง
อ่ะ
เออเออ
เงี้ย
ถ้าไม่โวยกรรมการมีสิทธิ์ปล่อยเซอร์ถูกปะ
มีสิทธิ์
ตามกฎ
ใช่เพราะว่า
มีสิทธิ์
ครับ
อย่างที่กฎว่าถ้ากรรมการเห็นว่าอันตรายกรรมการสามารถปรับ
อืม
ใช่
ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเราด้วย
ใช
ไม่
ใช่
่
ผมขำเลยว่า
ใช่
อะไร
ผมขำว่าโหกรรมการเห็นขนาดนี้มึงว่าไม่อันตรายอีกเหรอ
กรรมการบอกไม่ที่บ้านผมเล่นอย่างนี้ครับ
เออ
<laughs>